เก็บเรื่องราวของเราสองคน ไว้เป็นความทรงจำดีๆดีกว่าเนาะ
ไงจอม
คุณพระ
ตกใจเรากับเห็นฉันเป็นผีปีศาจไปได้เนี่ย
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
มารอเจ้าใหญ่มันหรือ
เปล่าหรอกครับผมแค่ มีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยนะครับก็เลย
รู้เรื่องหมดแล้วสินะแกนะ คนฉลาดอย่างแกคงพอจะเดาได้ว่าฉันจะมาพูดเรื่องอะไร
ครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ฉันอยากให้แกค่อยๆตัดสัมพันธ์กับเจ้าใหญ่มันได้ไหมจอม
คือ คุณพระครับ
ฉันรู้ ว่าแกอาจจะคิดว่าฉันเนี่ยใจไม้ไส้ระกำตามคำบอกเล่าของเจ้าใหญ่ ฉันเพียงแค่อยากเห็นลูกชายฉันมีชีวิตที่ปกติ มีครอบครัว มีลูกหลานต่อยอดสืบสกุล จอม แกรู้ใช่ไหม ว่าแกนี่เป็นจุดอ่อนของเจ้าใหญ่ในอนาคต พวกแกอาจจะเกลียดฉันในวันนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป แกจะเข้าใจชีวิต และคำที่ฉันขอมากขึ้น ฉันยอมให้แกเกลียดฉัน แต่ฉันจะไม่ยอมเห็นชีวิตของลูกฉันพังไปต่อหน้าต่อตา ฉันฝากด้วยนะจอม
ใหญ่ ผม จัดของไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิพ่อจอม
คุณใหญ่ ต้องรีบพักผ่อนนะครับ เพราะพรุ่งนี้ เป็นวันมั่นหมายของคุณใหญ่ กับคุณบุษบงนะครับ
แต่ฉันไม่ได้รักบุษบง ฉันรักพ่อจอมนะ
ผมรู้ครับว่าคุณยายรักผม แต่ว่าผมก็รักคุณยายเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมทำให้คุณยายได้ในตอนนี้ก็คือ การยินดีกับคนที่ผมรัก
พ่อจอม พ่อจอมไม่พูดคำนั้นออกมาได้ไหม
คุณใหญ่ ผมว่ามันถึงเวลาที่เราสองคน ต้องยอมรับความจริงแล้วนะครับ คุณใหญ่มั่นหมายคุณบุษบงไปเสียเถอะนะครับ ผม รอได้
ฉันทนไม่ได้หรอกนะพ่อจอม ให้ฉันไปกินอยู่ กับคนที่ฉันไม่ได้รัก ฉันทำไม่ได้หรอกไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะ
คุณใหญ่ เรื่องบางเรื่อง มันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงนะครับ คุณใหญ่เป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ แต่บังเอิญว่า เรื่องนั้นมัน ดันรวมเรื่องของเราเข้าไปด้วย คุณใหญ่ เชื่อผมนะครับ เก็บ เรื่องราวของเราสองคน ไว้เป็นความทรงจำดีๆดีกว่าเนาะ วันไหนที่ คุณยายหวนคิดถึงมันขึ้นมา ก็ขอให้คุณยายรู้ไว้ด้วยนะครับว่า ตัวผมเอง ก็กำลังต่อสู้กับความคิดถึงของตัวเองเหมือนกัน